ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ 3 เล่มนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ จุๆไปเลยนะครับ ความยาว ความใหญ่นะครับ ความยาวนั้นก็ 16 นิ้วแล้วก็ 15 นิ้วนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกัน เป็นมีดยุบต้นนะครับ มีดยุบต้นนั้นนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้โอ้โหนะครับ ดูครับ ชาวบ้านเขาใช้กันนะครับ เรียกว่า เก่านะครับ อายุเป็นร้อยปีนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูไม้นะครับ ไม้ร้อยปีนะครับ นี่โอ้โหนะครับ ดูครับ ด้ามไม้ฝักไม้นี่นะครับ ไม้มีดยุบต้นนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับทางหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับ มีอภินิหารเกิดหลายอย่างนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ ปราบคุณไสยปราบมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับ นี่นะครับ มีดจุบต้นนี่แหละครับนะครับ เล่มนี้นะครับที่รัดเก่านั้นนะครับ เป็นเหล็กนะครับ ก็น่าจะสึกหรอออกไปนะครับ เขาก็เลยเอาไปรัดหวายมาใหม่นะครับ นี่นะครับ รัดหวายใหม่นี่ก็จะยืดอายุไปอีกยาวนานนะครับ นี่นะครับรอยเก่านะครับ มันไม่สวยงามนะครับ อันเก่านั้นนะครับ ก็จะตีพับนะครับ มีดโบราณนะครับ เป็นเหล็กนะครับ ตีพับนะครับ คงจะชำรุดไปนะครับ เนื่องจากว่าพกพานะครับ คนสมัยก่อนพกติดตัวประจำนะครับ ไปไหนมาไหนเหน็บกับเอวนะครับ ผ้าขาวม้าคาดพุงไปอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ความเก่านะครับ เล่มนี้ 16 นิ้วนะครับ เฉพาะใบ 10 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ดูครับ ดูคอเหล็กนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ เหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ มีจุดต้นนะครับ ดูครับ ภายในเก่าปึ๊กเลยนะครับ อันนี้นะครับ ตอนที่รัดหวายนี่เขาทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ พอได้เห็นชัดเจนนะครับ ความเหี่ยวความย่น การยุบตัวของไม้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ถักได้สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ เฉพาะใบ 10 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม 16 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ ลายแบบนี้จะหาพบเจอได้ยากนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ยุคต้นๆเลยนะครับ นี่โอ้โหนะครับ ดูครับ นี่นะครับ เราก็ดูนะครับ ดูนะครับ ดีนะครับ ดูศิลปะนะครับ การตอกแบบโบราณนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ อักขระเต็มทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ดูครับ ลายกนกสวยงามเลยนะครับ นี่โอ้โหนะครับ นี่ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่นะครับ การตอกการเซาะโดยมือนะครับ ก็จะเป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เน้นประจำนะครับว่าจุดสังเกตนะครับ นี่นะครับ ตอกอักขระไว้นะครับ เป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นี่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ ลายเสมาใบโพธิ์ครึ่งใบนะครับ นี่นะครับ มีดยุบต้นนะครับ นี่นะครับ จะลายแบบนี้นะครับ มีดยุบต้นนะครับ ดูสันหนาปึ๊กเลยนะครับ โอ้โหนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ โอ้โหนะครับ นี่นะครับ ยันต์คาถานะครับ มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ก็จะอิติปิโสนะครับ วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอินะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ฝั่งนี้ก็ อิเมนา พุทธตังโสอินะครับ อิโสตังพุทธติปิอินะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับ ดูเหล็กนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ เหล็กนะครับ อย่างดีเลยนะครับ โอ้โหนะครับ เฉพาะใบนี้ 10 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ ยาวรวมด้าม 16 นิ้วนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เป็นมีดยุบต้นเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ โอ้โหสันหนา น้ำหนักพอสมควรนะครับ นี่นะครับ หามีดต้องหาเก่าๆนะครับ อย่าไปหาใหม่ๆเลยนะครับ นะครับ แนะนำนะครับ เก่าๆ อย่างนี้แหละครับ โอ้โห นี่นะครับ รอยตอกรอยเซาะโดยมือนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ ลายกระหนกสวยงามเลยครับ ดูครับ ลายกระดูกงูนะครับ แบบโบราณแบบรุ่นเก่านะครับ นี่นะครับ ลายเสมาครึ่งใบนะครับ นี่โอ้โหนะครับ ดูการเข้าข้างนะครับ ปึ๊กเลยนะครับ แน่นไม่มีโยกไม่มีคลอนเลยนะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 088-586-1329 นะครับ นี่นะครับ มีจุดต้นนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้นะครับ ด้ามกระดูกนะครับ ด้ามเป็นกระดูกช้างนะครับ นี่โอ้โหนะครับ ดูครับ ยันนะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ ตอกไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ ไม่มีสนิมเหมือนกันนะครับ นะครับ นี่นะครับ มีจุดต้นนะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ เหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับ นะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ ตีพับ อย่างนี้นะครับ ของโบราณนะครับ ของยุคต้นนะครับ นี่ เล่มนี้ความยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ นะครับ เก่าปึ๊กเหมือนกันนะครับ นี่ สุดยอดเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088-586-1329 นะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับ ก็เก่าเหมือนกันนะครับ ดูการเข้าข้างก็แน่นปึ๊กเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าเป็นยันต์คาถานะครับ พระเจ้า 16 พระองค์นะครับ ตรงไว้บนหลังตัวนาคนะครับ เรียกว่าลายนาคเกี้ยวนะครับ แบบนี้นะครับ พระปิดตานะครับ มหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับ โหนะครับ สุดยอดนะครับ นี่นะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ นะครับ ดูนาคนะครับ อ่อนช้อยเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ สันก็หนาปึ๊กเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ มีจุดต้นนะครับ เจ้าของเขารักษาอย่างดีเลยนะครับ นะครับ ดูครับ เหล็กรุ่นเก่านะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นเกล็ดๆ เส้นๆ แบบนี้นะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็คาถาพระเจ้า คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับ ก็อิติปิโสนะครับ วิเสเสอิ อิ เสเสพุทธนาเมอินะครับนี่นะครับ อิเมนาพุทธตังโสอิ นะครับอิ โสตังพุทธติ ปิอินะครับนี่นะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับโอ้โหนะครับดูครับ เหล็กออกเขียวๆนวลๆค้ำๆเลยนะครับนี่นะครับ ความยาวของใบนะครับ9 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม15 นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับวันนี้เอามาให้ชมกันนะครับแบบจุๆใหญ่ๆไปเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ3เล่มวันนี้นะครับโอ้โหนะครับสุดยอดนะครับมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับเล่มไหนนะครับก็ตัดสินใจกันได้นะครับเพราะว่า มีจุดต้นนั้นนะครับจะมีแบบนี้นะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับไม่มีลวดลายอะไรนะครับ นี่นะครับตีพับแบบโบราณนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับ สมบูรณ์นะครับเล่มนี้นะครับนี่ เป็นเหล็กนะครับนี่นะครับ เหล็กหล่อดำนะครับนี่นะครับ ไม้ก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ เก่านะครับเป็นยุคต้นเหมือนกันนะครับนี่ เล่มนี้15 นิ้วรวมด้ามนะครับเฉพาะใบ9 นิ้วนะครับนี่ นะครับโอ้โหนะครับดูครับ คนรุ่นเก่านะครับเขาใช้กันแบบนี้แหละครับของโบราณโบราณอย่างนี้แหละครับ นี่นะครับเจาะรูตีพับแบบนี้นะครับแน่นหนานะครับ สุดยอดเลยนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็โทรมานะครับ เล่มนี้เรียกว่า ลาย เสมาใบโพนะครับแบบนี้นะครับโอ้โหนะครับนี่นะครับเต็มใบนะครับ นี่นะครับตอก ด้วยมือก็จะเป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่จุดต้นนะครับนี่นะครับก็ดูในร่องนะครับ เน้นประจำนะครับในร่องต้องเป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับ ตอกด้วยมือนะครับ ลายกระหนกดอกไม้สวยงามนะครับดูครับโอ้โหนะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับเหมือนกันนะครับนี่นะครับ เป็นมีดจุบต้นนะครับนี่โอ้โหดูครับ การเข้าข้างก็แน่นปึ๊กเหมือนกันนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ การตอกด้วยมือก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่สวยงามนะครับ ดูครับ ลายโอ้โหนะครับ กนกดอกไม้สวยงามนะครับ นี่นะครับ ตอกด้วยมือนะครับ อย่างนี้นะครับ ใช้สิ่วตอกนะครับ นี่นะครับ เฉพาะใบ 9 นิ้ว ยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ ความยาวความใหญ่นะครับ 15 นิ้วและ 16 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088-586-1329 นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เผื่อคลิปทางหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดจะโทรมาปรึกษาพูดคุยให้คำชี้แนะนะครับ ก็โทร 088-586-1329 นะครับ เบอร์นี้ก็ไลน์เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ